โอ้ยสอยพี่น้องฟังสอย อีแม่เรามักแท้ได้แนวสอยนกจิบน้อยกระบินความปลายตาลค่ะเมื่อนี่ผู้ใดได้ผัวหัวลานบ่อึดแต่มองสี สีสีจูบสีจูบ หมอแค้นก็อยากสอยคือกันเอาสอยเบิ้งสอยเบิ้งอีแม่เรามักแท้ได้สอยนี่
สอยยัง โอ้สอยพุ่นนะ
เอาสอยเบิ้ง
สอยก็แย่ข่อยสอยนกแต่แต่ข่อยบ่สอยดอกข่อยบ่ฮู้จัก
เอานกหยังสนะ
ข่อยสอยนกไม่ก็ได้สอยให้เด็กน้อยฟังนำ สอยสอยพี่น้องฟังสอย นกแองจีเบิร์ด
เออ
ฮะ
อีหยังนกเอกกี้เบิด
จักละมันนกตัวใหม่อยู่นกแองจีเบิร์ด
มันอยู่เป็นแนวใดข่อยคือบ่เคยเห็นจักเทื่อ
ผู้เฒ่าเพิ่นบ่ฮู้จักแล้วเด็กน้อยมันฮู้จัก
มันอยู่ในไส
มันอยู่ในโทรศัพท์นั่นล่ะอยู่ในเกมมันนั่น
โอ้ยกะโคกแมนดอกเว้ย
เลิกเรียนมามันก็ว้าย สอยสอยพี่น้องฟังสอย นกแองจีเบิร์ด บินความกกบักมี่
อืม
ผู้สาวจุ่มนี่ เพิ่นก็ว่าเจ้าของในนั่งดี
ดีเสแล้วผู้สาวเจ้าภาพเนาะ
ผู้สาวจุ่มทั้งบุญเพิ่นก็ว่าเจ้าของในนั่งดี
ดีดีดีนั่งเก้าอี้นั่งดี
เพิ่นได้นั่งเก้าอี้เพิ่นก็ว่าเจ้าของในนั่งดีได้หั่น
ดีซะแล้ว
ว้ายหุ่นเพิ่นนั่งอยู่ในศาสตร์เพิ่นก็ว่าเจ้าของในนั่งดีได้หั่นผู้สาวจุ่มนั่นก็ได้
โอ้ยดีแล้วเนาะนั่งฟัง Mor Lam เนาะ
นี่ผู้สาวจุ่มนี่นั่งสั้นเขาก็ว่าเจ้าของในนั่งดี
ดีดีดี
ไผเหรอว่าเจ้าของในนั่งดี นั่งทับนี่แตดงูลองโค้งอยู่ยัง
โอ้ยแนวนี้แหละแนวมันสิบ่ได้เงินค่าจ้างเพิ่น
ห่วย
จังไดไปฮู้ว่าเพิ่นโง่บ่โง่ ให้อีแม่เจ้าภาพสวยคันสั่นสิเพิ่นสิบ่ให้เงินค่าจ้าง
มวยบ่ให้แล้วจังไว้มาเศร้าเด้นี่ สวยสวย คนขายศาสตร์พ่อคนขายศาสตร์ขายบ่ขาดละปูศาสตร์สี่กันจากสี่กะว่าสอยเด้อ
ปาติโท
ให้กูสอยน้ำแน่สอยสอย พักกะโลนกินกระปากปลาปาก หีขี้กากบริสีกะขั้นเกาอยู่ตัวตัว
โอ้ยวิธีใช่ข่อยเหมารถเมื่อได้เด้อมือนี่บ่สู่เพิ่นละล่ะความสอยนี่
ขอสอยอีกแค่สองชั่วโมงก่อนครับ
เอาไอ้ เอาหน่อยเดียวหน่อยเดียว
น้อยเดียวบ่
เออ
ก็สิสอยหยังละบ้านี่เอานกไม้ก็ได้
นกไหมเอานกไหม
สอยสอยพี่น้องฟังสอย คุกกี้รัน
ฮะ
ฮะ
เป็นหยังอีกบางหันกับแองกี้เบิร์ดบัดนี้กับคุกกี้ลั่น
จักละมันมาไม่ล่าสุดอีก
อุ้ยรุ่นนี้บ่มีนกแต่แต่
นกแต่แต่ข่อยบ่เคยเห็น อันผู้เฒ่าผู้นั่งอยู่นี่เคยเห็นอีแม่เคยเห็นนกแต่แต่บ่เป็นตัวจังได
นั่น
ข่อยว่ามีคือกันเลยเพิ่นบ่เคยเห็นคือกันเอานกนี่ละ สอยสอยพี่น้องฟังสอย คุกกี้รัน สไลด์ลอดต้นหมกมี่เนี่ยข่อยคือเว่าไทยแท้ละพ่อน่ะ
แม่
ผู้สาวเพิ่นนั่งอยู่นี่บ่ฮู้จักประกัน เอ ไอ เอ เพิ่นนะ
อืม
บัดผู้บ่าวพาลงไปเสียนะ ไม่ถงไม่ถามเรื่องสุขภาพเลยสักคำว่าท่าน
โอ้ยจังสี่ก็ว่าสวย
แนวมันมีแฮงเนาะ
อุ้ย
เพิ่นคือสิถาม
stop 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 ทั้งแค้นไว้ก่อนเอาให้พี่น้องเจ้าภาพสวยอีก โอ้ย
อาจจะผ้าบ่สอยเขาบ่ให้เงิน
สอยสอยพักกระโดนกินกับลาบปลาเป่าหมอแค้นสีบ่เดาผิดกฎจราจรจังซี่
โอ้ มาซอยกันเด้อวิถีใช่ปะนี่
สอยสอยบัก บักขามโค้งสนาม บักขามแสดงเข่งมาค่อยตัวเองสีแล้วก็เมียนไว้ตัวนอเอาไว้หยังอ่ะ
โอ้แม่นความอีพอระวาได้นี่
ซอยปิดท้ายซะกันซอยซอยพี่น้องฟังซอย ผู้บ่าวบ้านนี้ผู้สาวบ้านนี้บ่หูจักดอกรักดวงมาลา บัดหมอแค้นผ้าไปทางขาภาษีว่า ปานแผ่นดินปีนไปเอาสินมาเช็ดน้ำตาแม่นอยู่บ่ เอสซีดี
เครื่องข่อยขึ้นหลายแต่ข่อยยังว่าอยากเช็ดอยู่ได้
โอ้ยเอาเศร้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 ามันสิบ่ได้ล่ำสู่เพิ่นฟังนะ เอาผลงานเพลงแรกเอาฝากตอนพี่น้องสักก่อนผลงานเพลงสสารหนึ่งบทเพลงตามคำสั่งจองนะคะที่พี่น้องแนะนำขึ้นมาบอกว่าอาเมียเก่านะคะ วันนี้นะคะร่วมกับนะคะออนซอนทีวีค่ะพร้อมโดยมีคุณทีวีนะคะเนาะเดี๋ยวช่วงนี้จัดเป็นผลงานก่อนรองก่อนล่ำก่อนเก่าๆนะคะของคุณแม่เดือนเพ็ญอำนวยพรจากสามผลงานก่อนสกอนจังอวยใส่ไล่สิ่งไล่ยาวเอาให้อีแม่เฮาได้ป่อนซอยกันเดี๋ยวผัวเก่าวิถีใช่เพิ่นสิใส่ให้แน่นอนนะคะ ขอเป็นแรงใจคนหลังยังคอยสาวหน้าขาดรักหลังจากนั้นอวยใส่ทั้งสิ่งทั้งยาวก็แล้วกันเด้อค่ะ เตรียมตัวเด้อแม่เด้อ ฝันให้ไกลใจเกินร้อย ที่คอยวาง ที่ตั้ง ทาง อย่าเราวาสนา บ่งอเมื่อเข้าเบาบ่งอเท่าให้นางมอง ข้างซ้ายนั้นแม่นน้อง ผัวแม่นพี่ ที่เคียงขวัญ หวนไปถึงการไกลอย่าเพิ่งไผ สีมา ช่วย บัดหา สวยยังมี น้อง เจ้าอีแม่เจ้าภาพเจ้า อีแม่แล้วยันเนี่ยเศร้าไว้แล้วขอก่อนก่อน อยู่ห่างเพียงใดเมื่อเราตั้งใจไม่ไกลสุดกูเกิดมาเพื่อสู้ฉันอยู่ข้างเธอเสมออุปสรรคนานาฉันรู้หรอกนะว่าเราต้องเจอรู้ไว้เถอะเธอว่าฉันพร้อมทุกกรณีน้ำตาเรนจะเรนพร้อมกันทุกเมื่อกัดก้อนเกลืออดออมก็ยอมมี ใจดวงนี้จริงจังตั้งต่อใจดวงนี้จริงจังตั้งต่อเมื่อได้เห็นพี่ทอกินเหล้านางเงาหน้าโซโซคุณตาสับสนแค่สายตาคนสีมนขวาหวังเยยโอ้โอเอ้ยพี่ซ้ำดำพลอยโอ้โอเอ้ยพี่ซ้ำดำพลอยอย่าท้อถอยยังพี่น้องอีกคนจนทั้งแบ่งเอาแรงใจให้อยู่ขอพี่ได้รับรู้ว่าอยู่ยังคนนี้จนพอพี่เคียงไหลกองนนยามเสหน่วยซี่แซ่สีเดเมื่อดึงอาย ปัญหามากมายคนราชกันช่างมันเราสู้ใกล้ไกลโลภโลเราทนเขาบนช่างเขาจะเกี่ยวมือซ้อมสู้ทุกยามมีเพียงเราตั้งใจสู้เขาเหมือนนกน้อยทำรังห่อตัวแสนลำเค็ญจะเป็นขวัญใจคนจนแดดก็ทนฝนเปียกจนตามัวอยากกลัวพี่อยากกลัวเชื่อเธอดูนัว น้องเป็นแรงใจ พอเพียงได้แรงใจยิ่งใหญ่พอเพียงได้แรงใจยิ่งใหญ่เติมแรงใจให้พร้อมอย่ายอมแพ้ต่อมันขาดพี่หนึ่งขาดที่หลักวิ่งยิ่งนั่นคือแรงใจหากพี่ชายบ่ไม่มา หากพี่ชายบ่ไม่มา